สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำซาลาเปาหมูสับไข่เค็มนะคะ เห็ดหอม สูตรไส้อร่อยค่ะ แป้งนี่ ฟูนุ่มมากๆเลยนะคะ ไส้เน้นๆแบบนี้เลยค่ะ ใครจะทำลูกเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่พาทำโชว์ให้ดูลูกใหญ่ๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำแป้งซาลาเปานะคะ ก็จะมีแป้งซาลาเปาค่ะ แพรวใช้ตรากิเลนเหลือง เวลาทำซาลาเปาออกมาจะมีสีขาวสวยกว่านะคะ หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ผงฟู ยีสต์ เกลือป่น เราใช้เนยขาวนะคะ เนยจืดขาวค่ะ ใครไม่มีใช้น้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลืองแทนได้ค่ะ น้ำตาลทราย น้ำอุ่น อุ่นแค่ไหน ต้มน้ำพักให้พออุ่นๆนะคะ มือจุ่มลงไปได้ไม่ร้อนค่ะ ถ้าน้ำร้อนเกินยีสต์จะตายได้นะคะ จากนั้นน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไป น้ำตาลทรายจะเป็นอาหารอย่างดีของยีสต์นะคะ จากนั้นใส่ยีสต์ผงค่ะ ยีสต์ผงลงไป คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ การที่เราทำแบบนี้เป็นการเช็คว่ายีสต์ทำงานดีไหมนะคะ จะพักทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ ให้ยีสต์ทำงานดีนะคะ ถ้าเกิดยีสต์ทำงานจะมีฟองฟูขึ้นมาค่ะ เวลาไปทำซาลาเปาก็จะแป้งฟูนุ่มดีนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ดูยีสต์ของเราทำงานดีมากเลยค่ะ ฟูเต็มแก้วเลยนะคะ จากนั้นคน คนให้เข้ากันค่ะ อย่างนี้แสดงว่ายีสต์ทำงานดีนะคะ เราใช้ยีสต์ซองแบบนี้ค่ะ เวลาเราใช้ เราใช้หนึ่งซองนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พูนนิดๆก็ประมาณสิบเอ็ดกรัมค่ะ ซองเนี้ย เวลาเราตัดซองแล้วก็ใช้หมดเลย ยีสต์จะทำงานดีนะคะ ถ้าเกิดนานๆเราใช้ทีแล้วไปซื้อกระปุกใหญ่ๆ อาจจะทำงานไม่ดีเท่ากับใช้ทีละซองเล็กแบบนี้นะคะ แป้งซาลาเปาค่ะ ผงฟู เกลือป่น แล้วก็ที่เราผสมไว้ค่ะ ทยอยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเนยขาวค่ะ ใครไม่มีใส่น้ำมันพืชแทนได้นะคะ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าวตามสะดวกเลยค่ะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันดีค่ะ นวดพอเข้ากันดีนะคะ แป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำเป็นลูกกลมๆค่ะ ใส่ชามแล้วก็หาฝาปิดได้ค่ะ หรือว่าจะมีพลาสติกแรปแบบนี้ก็ แรปปิดไว้ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่อากาศร้อนมากร้อนน้อยนะคะ ถ้าอากาศร้อนดี แป้งจะขึ้นฟูเป็นเท่าตัวไวนะคะ อยู่ที่อากาศค่ะ พักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวไส้ซาลาเปานะคะ หมูสับค่ะ ติดมันหน่อยๆจะได้ไม่แข็งมากค่ะ ก็จะทำเป็นหมูสับไข่เค็มนะคะ ไข่แดงเค็มค่ะ ใครจะใส่ทั้งลูกหรือว่าผ่าครึ่งก็ตามชอบนะคะ เห็ดหอมแห้งค่ะ นำไปแช่น้ำให้นิ่ม บีบน้ำออกให้แห้งเลยนะคะ แล้วหั่นเป็นเต๋าค่ะ ชิ้นเล็กๆ แป้งข้าวโพด จะได้เซ็ตตัวนะคะ จะได้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างค่ะ มีพริกไทยป่นด้วยนะคะ พริกไทยป่นด้วยค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปค่ะ จากนั้นขยำให้เข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีก็ ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ ขยำให้เข้ากันค่ะ ทำด้วยเห็ดหอมค่ะ ใครชอบแครอทก็เพิ่มแครอทได้นะคะ ต้นหอมค่ะ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกทีค่ะ พอขยำทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีนะคะ จากนั้นก็แลบ หมักพักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นำไปใส่ในตู้เย็นนะคะ พักทิ้งไว้ค่ะ แป้งของเราก็พักครบเวลาแล้วค่ะ แป้งก็จะฟูขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ จากนั้นก็ จิ้มค่ะ ไล่ลมนะคะ จิ้มแล้วก็ชกไล่ลมค่ะ แล้วก็ พอมีแผ่นรองนวดนะคะ ก็แป้งนวลค่ะ ก็คือแป้งซาลาเปานะคะ โรยไปจะได้ไม่ติด จากนั้นแป้งค่ะ เราจะนำแป้งที่เราพักไว้ลงมานวดค่ะ นวดประมาณแค่ห้านาทีค่ะ สูตรนี้เป็น แพรทำแป้ง ขั้นตอนเดียวนะคะ ทำแป้งได้ในขั้นตอนเดียวเลยค่ะ อุ้งมือค่ะ นวดไป กลับมานวดให้ครบให้ทั่วถึงกันนะคะ ประมาณแค่ห้านาทีหรือว่าไม่ถึงนั้นนะคะ ใส่แรงไปค่ะ แค่นวดประมาณห้านาทีได้ค่ะ แป้งก็จะเนียนนุ่มแบบนี้นะคะ จากนั้นก็คลึงเป็นลูกกลมๆค่ะ จากนั้นก็ทำเป็นกลมๆค่ะ แล้วก็จะตัดแบ่งแป้งนะคะ ใครไม่มีที่ตัดก็ใช้มีดธรรมดาได้ค่ะ แล้วแต่ใครจะทำก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ พอเราตัดแบ่งแป้งเสร็จนะคะ จับมาคลี่ออก ทำให้หน้าแป้งเนียนนะคะ คลี่แล้วรวบไว้ข้างล่าง แล้วก็คลึงเป็นลูกกลมๆค่ะ นะคะ พักไว้ค่ะ รวบข้างล่างค่ะทำแป้งหน้าให้เนียนค่ะแล้วก็คลึง ประมาณนี้พักไว้ค่ะ แป้งซาลาเปาที่เราแบ่งเป็นลูกกลมๆไว้เมื่อกี้ค่ะเอาหน้าเนียนลงนะคะ มือกดเบาๆค่ะจากนั้นไม้คลึงเบาๆค่ะ แล้วก็ รีด ขอบข้างบางกว่าค่ะตรงกลางไว้หนากว่าหน่อยนึงนะคะ เป็นทรงกลมค่ะ จากนั้นจับแป้งขึ้นมาค่ะ ตักไส้หมูสับใส่ค่ะมากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะตามด้วยไข่แดงเค็มค่ะ จากนั้นจับมือจีบมาค่ะ แล้วก็จีบแล้วก็บีบมือดันไว้ค่ะ จับบีบ จีบมาแล้วก็บีบค่ะให้ชิดกันบีบ ทำไปเรื่อยค่ะ จนครบนะคะ แล้วก็บีบ ให้ติดกันค่ะ แค่นี้ก็ได้ซาลาเปาจัดทรงให้สวยค่ะ รองด้วยกระดาษรองซาลาเปาค่ะ พักไว้ค่ะ แป้งค่ะหน้าเนียนลงนะคะ มือกดเบาๆค่ะจากนั้นที่คลึงเบาๆ คลึงขอบข้างออกบางกว่าค่ะ เป็นทรงกลมค่ะ จากนั้นหยิบแป้งขึ้นมาค่ะ ไส้หมูสับใส่ไปค่ะ ใส่ไส้เยอะๆจะได้อร่อยนะคะ ตามด้วยไข่แดงเค็มค่ะ จากนั้นมือจับจีบมาค่ะจีบแล้วก็บีบ ดันมาจีบแล้วก็บีบนิ้วโป้งดันไส้ลง จับบีบค่ะมือหมุนไปเรื่อยนะคะ หัดทำเดี๋ยวก็เป็นค่ะ จีบแล้วก็บีบ บีบให้ชิดกันค่ะ เนี่ยค่ะก็ได้ซาลาเปาละ จัดทรงให้สวยค่ะแล้วก็วางใส่กระดาษรองซาลาเปาพักไว้ค่ะ พอเราปั้นซาลาเปาเป็นลูกเรียบร้อยนะคะสองซึ้งลูกใหญ่ๆสองซึ้งเลยนะคะ แล้วก็จะ พักแป้งไว้ค่ะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะแล้วแต่อากาศร้อนอากาศเย็นนะคะ พักให้ซาลาเปาขึ้นฟูเป็นเท่าตัวค่ะเดี๋ยวเราค่อยมานึ่งกันนะคะ พอเราพักแป้งครบเวลานะคะ จะเห็นว่าซาลาเปาลูกใหญ่ฟูขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ตอนนี้หม้อซึ้งเราก็ร้อนแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ พอหม้อเดือดก็ยกซาลาเปาขึ้นมานึ่งนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เราทำลูกเล็กลูกใหญ่ไส้เยอะไส้น้อยนะคะ หรือจนกว่าซาลาเปาของเราจะสุกค่ะ ถ้าสุกจะมีความหอมออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนสุกเลยค่ะ ซาลาเปาของเราก็นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ แพรวนึ่งเกือบยี่สิบนาทีค่ะ เพราะแพรวทำบิ๊กเปาเลยนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ แป้งขึ้นฟูสวย นุ่มมากๆเลยนะคะ แค่มองดูก็รู้ค่ะ วันนี้แพรวทดลองนึ่งสองซึ้งให้ดูเลยนะคะ ขึ้นฟูสวยเหมือนกันค่ะ มี เอฟ ซี บางท่านถามมานึ่งพร้อมกันได้ไหม นึ่งได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจกลัวน้ำหยดใส่ซาลาเปากลัวแฉะก็นึ่งทีละซึ้งนะคะ แต่ก็นึ่งซึ้งใหญ่หน่อยค่ะ ถ้าเกิดจะทำขาย ถ้าเกิดทำทานที่บ้านก็นึ่งทีละซึ้ง นึ่งซึ้งประมาณนี้ก็พอค่ะ ซึ้งแพรวไซส์ประมาณ สามสิบสอง เซนนะคะ เคยมี เอฟ ซี ถามค่ะว่าซึ้งแพรวไซส์เท่าไหร่ จากนั้นก็ยกลงค่ะ พักไว้ให้อุ่นๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูไส้ข้างในกันนะคะ บิ๊กเปาค่ะ ซาลาเปาหมูสับไข่เค็มของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่เค็มครึ่งใบ หมูสับเน้นๆเลยนะคะ หมูสับเห็ดหอมค่ะ แป้งนี่ฟูนุ่มมากๆค่ะ แป้งนุ่มแบบนี้เลยนะคะ กล้องอาจจะไม่ชัดแต่ตัวจริงนุ่มมากๆ สูตรนี้โคตรเด็ดค่ะ เด็ดกว่าทุกสูตรที่แพรวเคยทำมาค่ะ สูตรเดี๋ยวแพรวลงให้นะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ บิ๊กเปาถ้าเกิดใครจะทำลูกเล็กกว่านี้ก็แบ่งแป้งเล็กกว่านี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ปั้นลูกเล็กกว่านี้ค่ะ แล้วก็นึ่งประมาณ สิบห้า นาทีก็สุกแล้วค่ะ แต่นี่แพรวทำให้ดูชัดๆเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆไส้เยอะๆแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ